เรียนรองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติ ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ที่นำคณะมาตรวจเยี่ยมการจากภัยคุกคามทางทะเลที่จะเกิดขึ้น ตามกรอบอำนาจหน้าที่ที่กำหนดไว้ในภัยในทะเล การช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทะเล
เกิดการรั่วไหลของน้ำมันดิบลงสู่ทะเลประมาณ 20,000 ลิตร ผู้อำนวยการศรชลภาค 2 บูรณาการส่วนราชการในจังหวัดสงขลากับศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล มีส่วนอำนวยการตลอดจนผู้ประสบภัยที่เสียชีวิต จะดำเนินการเก็บหลักฐานและการส่งกลับสายแพทย์ รวมถึงการขจัดคราบน้ำมันในทะเล
ผ่านตรงหน้าเต็นท์นะครับบอดเนี่ยเป็นอากาศยานที่ทำการส่งอากาศยานขึ้นเข้ามาค้นหาผู้ประสบภัย ตอนนี้ถ้ามอง ก็คือรวมแล้วก็ประมาณเกือบ300 กิโลที่เราจะสามารถดึงผู้บาดเจ็บพร้อมอุปกรณ์หรือสิ่งที่ลงไป
ทั้งหมด 16 ทีมนะคะ โดย 1 อำเภอนะคะ จะมี 1 ทีมนะคะ ที่จะเข้ารับ
มีระยะก็ไม่ไกลจากฝั่งมาก 70 เมตร ตอนนี้ทิ้งทุ่นมาแล้วนะครับ เป็นแพชูชีพนะครับ เป็นการสาธิตการทิ้งแพที่ทิ้งลงไปแล้วก็จะกางเองเห็นไหมครับ เริ่มขึ้นมา น้ำเรียบร้อยนะครับกำลังเรียบร้อยแล้วก็
ทราบช่วยเหลือผู้ประสบภัยเรียบร้อย
ปตท.สผ.นะครับจับคู่กัน นำ ทุ่นกักคราบน้ำมันความ
ต่อไปในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินน้องพยาบาลเชิญเลยครับ
ในส่วนของทีมแพทย์นะคะ เมื่อผู้ป่วยเดิน
ผู้บาดเจ็บขึ้นกำลังขึ้นฮอแล้วนะครับ จะเห็นที่จอก็กำลังถึงจอฮอดึงขึ้นถึงฮอแล้วนะครับแล้ว
โดยเคสเรานะคะจะมี
ทราบบาดเจ็บเล็กน้อยบริเวณขา
ทั้งหมด 2 เคสนะคะใจ 120 ครั้งต่อนาทีนะคะ ตอนนี้กำลังช่วยชีวิตอยู่นะคะ ตอนขึ้นมาจากน้ำนะคะ เราจะช่วยหมดสตินะคะ เราต้องให้ออกซิเจนในการช่วยการหายใจก่อนนะคะ
คือบด.1จะเข้าสำรวจคราบน้ำมันนะครับ แล้วก็จะเป็นการรายงานคราบน้ำมันเข้ามาแล้วนะครับว่าพบ
จะช่วยเป็นแม่งานในการปฏิบัติงานประกอบด้วย2หน่วยงานหลักก็คือหากว่างานหลักในการปฏิบัติงานนะครับผมให้ เทคนิคเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับในส่วนของการวิธีการในการขจัดคราบเตอร์ของทางทรนะครับหรือการฉีดพ่นทางเรือนะครับก็จะมีเครื่อง กำจัดนะครับ ส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะบอกไว้ก็คือว่าแนวทางวิธีการที่ดีที่สุดสำหรับนะครับ
สัญญาและกฎหมาย ท่านผู้แทนสภาความมั่นคงแห่งชาติ ท่านผู้แทนอธิบดีกรมจัดหางาน
ในทะเลต้องขอบคุณหน่วยงานนะครับทัพเรือภาคที่2นะครับกองเรือปฏิบัติการแล้วก็บล1นะครับในการ ฝึกร่วมฝึกนะครับ ขอบคุณเรือตรวจการประมงทะเล225นะครับที่ ในอุดมการณ์ในศรชลได้เรียนได้รู้ได้เข้าใจวิธีการขจัดคราบน้ำมันเครื่องมือประเภทน้ำมันวิธีการต่างๆได้เรียนภาคทฤษฎีแล้วก็ได้ฝึกในภาคปฏิบัติกันมาแล้วนะครับในช่วงต้นเดือนสำหรับวันนี้ก็เป็นวัน ทดสอบจริงนะครับจาก